สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับผมท่าออกกำลังกายที่จะมีส่วนช่วยในเรื่องของ ความจำและร่างกายของผู้สูงอายุนะครับผมจะมีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ มาครับส่วนของท่าแรกนะครับผมจะเกี่ยวกับด้านความจำและสมาธินะครับผมโดยท่าแรกนะครับผมจะมีแบ่งเป็นทั้งหมด3เลเวลนะครับผมจะมีท่า กำแบ ชี้แบและกำชี้นะครับผมโดยแต่ละท่ามีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราไป check in กันครับ ครับสำหรับเลเวลแรกนะครับผม ในท่านี้เราจะเป็นเรียกกันว่าท่าแบกำนะครับผมโดยเราจะทำสลับกันนะครับผมซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ มันจะฝึกเรื่องในเรื่องของสมาธินะครับถ้าอยากให้มันยากหรือ advance ขึ้นเราจะเพิ่มความเร็วนะครับผมในการทำนะครับท่านี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่ดีสำหรับเลเวลหนึ่งนะครับมาท่าต่อไป ครับโดยเลเวลที่2นะครับผมสำหรับท่าฝึกสมองนะครับ เราจะทำแบและชี้นะครับผมเหมือนกันครับกับเลเวลแรกจะสลับกันไปนะครับผมซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะครับโดยเหมือนกันการเพิ่มความเร็วนะครับผมจะทำให้ยากขึ้นและจะฝึกสมองได้ดีขึ้นนะครับผมมาไปที่เลเวลสุดท้ายกันครับครับสำหรับท่าที่2นะครับผม
ครับผม
เราจะทำมือแบบนี้นะผมจีบและหงายขึ้นนะครับเราไม่ได้รำนะครับแต่เป็นท่ากินจุ๊บจิ๊บ
ใช่ครับ ครับผม
นะครับโดยวิธีการปฏิบัตินะครับผม เราจะกำหนดคำสั่งนะครับผมสำหรับผู้ที่ปฏิบัติตามนะครับผมอย่างเช่นลองตัวอย่างครับ ชี้ กลาง นาง ก้อย ชี้ นาง ก้อย กลางชี้ แบบนี้เป็นต้นนะครับผม มาครับไปท่าต่อไปเลยครับ ครับสำหรับเลเวลสุดท้ายนี้นะครับผมจะเป็นท่า กำและก็ชี้นะครับผมโดยท่านี้เหมือนกันสลับนะครับผมแต่มันจะยากกว่านะครับจากการวิจัยนะครับเหมือนเดิมที่ผมบอกไปการเพิ่มความเร็วจะฝึกทำให้สมาธิดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับผม ก็ครับแล้วก็มาท่าที่3นะครับผมจะเป็นท่าจีบ L นะครับผมนะครับตัวอย่างนะครับ
จีบครับ
จีบครับ L
L ครับ
เหมือนกับท่าแรกนะครับผมที่เป็น3เลเวลนะครับผมเราจะทำสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวานะครับก็จะฝึกในเรื่องของสมาธิเช่นกันต้องท่านี้จะเป็นท่าที่ยากที่สุดนะครับผมมาครับเราจะมาต่อในส่วนของด้านการบริหารส่วนของร่างกายนะครับโดยท่าแรกนะครับจะเป็นท่าที่มีชื่อว่าท่าบิดมอเตอร์ไซค์ตามชื่อเลยครับชูแขนมาข้างหน้ากำมือแล้วก็บิดขึ้นบิดลงบิดขึ้นบิดลงอย่างนี้นะครับผมทำช้าๆค่อยๆยืดนะครับแล้วก็จะหงายบิดขึ้นบิดลงบิดขึ้นบิดลงอย่างนี้เหมือนกันนะครับโดยท่านี้นะครับผมเราจะได้ในส่วนของการบริหารข้อมือและการยืดเส้นช่วงแขนช่วง forearm นี้นะครับผมจะทำให้เป็นท่าที่บริหารช่วงข้อแขนเป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของท่านี้ก็จบกันไปนะครับต่อไปเป็นท่า ครับก็มาต่อกันในท่าที่2นะครับผมจะมีท่านี้จะมีชื่อว่าท่าดึงสายไหมนะครับ โดยการปฏิบัตินะครับผมมือจะอยู่ประสานกันอย่างนี้นะครับ เหมือนท่าขัดฉากเลยนะโอเค โดยวิธีการปฏิบัตินะครับผม อันนี้ตัวอย่างครับ เราจะทำการดึงไปข้างหลังปุ๊บนี่เป็นการตบไปครับผมดึงไปอย่างนี้ โดยท่านี้นะครับจะมีประโยชน์ในการช่วยในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ แล้วก็การบีบตัวของกล้ามเนื้อหลัง ถือว่าเป็นการบริหารช่วงตัวที่ดีมากๆนะครับผมอีกท่าหนึ่งเลย ครับ โดยท่าที่3นี้นะครับผมจะเป็นท่ายักไหล่นะครับผม ลองครับตัวสาธิต โดยท่านี้นะครับจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการยืดหด กล้ามเนื้อสะพานคอนะครับ จะทำให้บรรเทาอาการปวดคอได้นะครับ โดยท่านี้ โดยแนะนำนะครับ ทำช้าๆขึ้นขึ้นลงช้าๆนะครับผมไม่ต้องรีบมันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับผมก็ตัดท่าสามนี้จบครับ ครับเราจะมาต่อที่ท่าที่4นะครับผมมีชื่อท่าว่า under นะครับผมวิธีการปฏิบัตินะครับ เราจะนำมือมาประสานกันนะครับผมโดยแขนตรงไปเหมือนเราจะเสิร์ฟลูกบัลเล่นะครับ โดยขั้นตอนการปฏิบัติเราจะชูค้างขึ้นนะครับผมบริเวณเหนือศีรษะ ค้างไว้ประมาณ 3-5 วินาทีนะครับผมแล้วเราจะผ่อนลงนะครับทำแบบนี้ซ้ำๆไปซ้ำๆไปนะครับผมมันจะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการเจ็บปวดบริเวณข้อไหล่นะครับผมสำหรับท่านี้ก็ถือว่าเป็นท่าบริหารข้อไหล่ที่ดีอีกหนึ่งท่าเลยนะครับ เราไปต่อที่ท่าที่5เลยครับ เราจะมาต่อที่ท่าสุดท้ายนะครับผมเป็นท่าที่จะบริหารช่วงล่างแล้วนะครับ เราจะทำการ ปฏิบัติพร้อมกันนะครับ เขย่งเท้าเขย่งปลายเท้าครับผมยกขึ้นค้างไว้ประมาณ3วินาทีผมแล้วก็ผ่อนลง แล้วก็จะอันนี้เปิดปลายเท้าขึ้น ครับค้างไว้3วินาทีเหมือนกันครับผมแล้วก็ผ่อนลงทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ประโยชน์ของท่านี้คือจะช่วยในเรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อน่องและข้อเท้านะครับผม ก็สำหรับท่ากายบริหารทั้ง5ท่านี้ขอฝากไว้พิจารณา ครับก็สำหรับท่ากายบริหารที่ผมได้มาแนะนำในวันนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คน ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ